สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชาวราศีกรกฎมาดูนะคะ ว่ามีของอะไรที่พกติดตัวหรือมีอยู่ใกล้ๆ ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ที่อ่อนไหว ช่างฝัน มีเสน่ห์อันยั่วยวนหัวใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วยังเป็นคนที่มีความอดทน ขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากอีกด้วย จึงทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ดังนั้นชาวราศีกรกฎควรมีเครื่องประดับที่ตกแต่งด้วยมุกติดตัวเอาไว้นะคะ เนื่องจากมุกนั้นจะช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎมีความมั่นคงทางอารมณ์ กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วสิ่งของที่เป็นสิ่งของนำโชคให้กับชาวราศีกรกฎก็ได้แก่ ข้าวของเครื่องใช้หรือของตกแต่งที่มีสีฟ้าน้ำทะเล สีขาวหรือสีม่วงอ่อนนะคะ ส่วนตัวอักษรนำโชคก็ได้แก่ตัว N และตัว H เลขนำโชคก็คือเลขแปด และปูเต่าหรือสฟิงค์ซึ่งเป็นสัตว์นำโชคของชาวราศีกรกฎอีกด้วย เราสามารถหารูปภาพหรือเป็นตัวกราฟิกเล็กๆพกติดตัวก็ได้นะคะ นอกจากนี้การปลูกต้นกล้วยไม้ไว้ในบ้าน ก็จะช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีโชคลาภวาสนา มีอารมณ์สงบเยือกเย็น เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและการเงินได้อีกด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้นกล้วยดังมากนะคะ ก็ไปหามาปลูกกันด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ยังไงก็ลองไปหามาพกติดตัวหรือเอาไว้ใกล้ๆตัวนะคะ ไม่แน่ว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและการเงิน อาจจะรวยขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวก็เป็นได้ และที่สำคัญฝากกดติดตามช่อง Metta Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ